แม่อ้อยนะครับ จากคุณย่านะครับ จอดจอดจากคุณย่านะครับ คุณย่าจ๋านะครับ จากแม่อ้อยนะครับ คุยเนาะหกล้านดวงใจกับสองล้านไลค์นะ เข้ามาแล้วก็ยืมอย่าลืมกดไลค์ให้เจ้าบ้านหน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าบ้านนะครับ หรือว่าลงมาทักทายกันก็ได้เด้อนะครับ วันนี้มาดู เขาทำถนนนะครับ เขาทำถนนเส้น หลังที่เขานี่นะครับ รอบเขา เขาทำถนนขยายถนนนะครับ กลัวโดนน้ำประปาก็เลย <laughs> ก็เลยมาดูนะครับ หกล้านดวงใจกับสองล้านไลค์นะครับ ใครเนาะแวบเข้ามาแล้วก็หายไป <coughs> เสียง <laughs> เสียงนกเยอะเลยครับ <coughs> ครับ เศร้าๆอยู่เนาะครับเศร้าๆอยู่ก็สิมีเสียงนกเสียง ตะกี้ผู้ใหญ่ก็เขาก็ประกาศแล้วครับ ประกาศแล้วแล้วผมก็ขึ้นไลฟ์ <laughs> แม่อ้อยได้ไปเที่ยวไสบ่น้อ ได้ไปเที่ยวไหนไหมน้อ สงกรานต์ ขอบคุณครับนะครับขอบคุณแม่อ้อยขอบคุณคุณย่านะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ เก็บไฮไลท์ก่อนนะครับ ไม่มีไฮไลท์ลงหลายวันแล้ว คุณย่าคุณย่ายังอยู่นะครับคุณย่าแอบแอบอยู่ครับ <coughs> จอดทำงาน จอดทำกับข้าวได้เลยเด้อนะครับ ช่วงเช้าๆก็จะทำกับข้าว คุณย่าทำอะไรกินเนาะวันนี้เนาะ คุณย่ากับแม่อ้อย เฮ็ดหยังกินกันเนาะ บ่ได้ไปไสจ้าเที่ยวอยู่บึงพลาญชัยร้อยเอ็ดอ๋อ ครับ เพิ่นจัดงานบ่ครับเพิ่นจัดงาน จัดงานสงกรานต์ จัดงานอิหยังเนาะบัดนี้ <laughs> สงกรานต์ปาร์ตี้โฟมเป็นจั่งซั้นบ่ครับ พี่คิมมี่พี่คิมมี่สวัสดีครับนะครับ ขอบคุณครับนะครับ พี่คิมมี่ คุณย่าที่รักนะครับจากพี่คิมมี่นะครับ แม่อ้อยเย็บผ้าแต่เช้าเลยหยุดสงกรานต์หลายวันจ้า อ๋อครับ แม่อ้อยจ๋านะครับพี่คิมมี่นะครับ แอบแล้วนะ ไป <laughs> เป็นแอบเป็นเพื่อนกับคุณย่านะครับ คุณย่าก็แอบอยู่นะครับ ขอบคุณครับนะครับ จากสิบห้านาทีก็ลงแล้วนะครับ ขอบคุณครับนะครับพี่คิมมี่นะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ หกล้านดวงใจกับสองล้านไลค์นะครับ เอ้าทำไมไม่ขึ้นเนาะอันนี้นะ สวัสดีสวัสดีค่ะน้องคิมมี่นะครับจากแม่อ้อยนะครับ <laughs> พี่ประสงค์พี่ประสงค์สวัสดีครับนะครับ <coughs> เอาลืม พี่ประสงค์ พี่ประสงค์กาญจนบุรีนะครับ แต่ว่าสวัสดีเป็นภาษาอีสาน <laughs> เจ็ดล้านดวงใจกับสามล้านไลค์นะครับหัวเราะมาก่อนเลย สวัสดีครับนะครับ <coughs> สวัสดีพี่ประสงค์นะครับ พี่ประสงค์เป็นไงบ้างเนาะกทมฝนตกบ่ครับ สบายดีบ่ฮัมนะ <laughs> สบายดีอยู่เด้อครับ สบายดีอยู่ครับ สบายดีอยู่แต่ว่าร้อน ร้อนอ้าวครับ ฝนจะตกก็ตกเท่าอะไรนี่แหละ ตกก็ตกบ่แรง ตกปรอยๆนะ มันก็เลยอ้าว